สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมเคลือบ TMAX ของพี่โจโจ้นะครับผมโจโจ้สปีดนะครับหรือว่าอู่โจโจ้สปีดนะครับผม
ครับ
อันนี้ TMax 560 TechMax 2021นะครับ
ครับ หลังจากเคลือบไปแล้ว1
เคลือบไปแล้ว
อาทิตย์ครับ
1 อาทิตย์แล้ว พี่เขาจอดอยู่เงี้ย แล้วผมลองมา test ดูนะครับ
เทสน้ำกันเลยฮะ
ว่ามันเคลือบจริงเหรอวะอะไรเงี้ยน้ำเปล่าหรือทินเนอร์อะไรว่า
เฮ้ย เอ้า
อะไรทุกอย่างโอ้อะไร
เอาทินเนอร์ไปเคลือบด้วยเหรอบ้า
ผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยลอง test ดู
น้ำมันมะกอกอันนี้น้ำฮะโอ้
เนี่ยชิ้นดำนะครับโอ้โหเป็นไง
จ่ากันเลย นะครับ ให้ดูเม็ดน้ำฮะ
ดูน้ำมันไหลดิ แล้วไม่เป็นแทนนะนี่เลยอุ้ย อุ้ย โอ้แม่งเอาเรื่องว่ะ
ชุดสีไม่ได้เกาะเลยนะมัน
ใช่อะไรดูฟิล์มขอดูฟิล์ม
เม็ดน้ำเป็นยางบอลเลย อ้าวฟิล์มฮะ
มันคือไหลไปเลย
ไหลไปเลยครับ
ไหลทิ้งเลย
แล้วทีนี้
สวยมากเลยพี่เป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้เลยอ่ะ
ครับ เป็นรูปเม็ดน้ำฮะเป็นเหมือน แผ่น โพลิเมอร์บางๆหรือก็เขาเรียกกันภาษาต่างประเทศแต่เมืองไทยก็เรียกกันไอ้นี่ฮะ เป็นเซรามิก
สตีฟอ่ะ
สตีฟจ็อบ
สตีฟ
นี่พอเนี่ยเลยเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ดฮะผ้าเช็ดฮะ
แล้วถ่ายอะไรตรงนี้ อ๋อ นึกว่าถ่ายข้างล่างผม
ไม่ได้ฮะ เนี่ยโอ้โห
ก็คือเช็ดเก็บได้เลยครับ
ก็เก็บน้ำได้ง่ายมากนะครับเก็บน้ำ
ใช่ ดีกว่าไปเก็บที่โรงแรมหรือว่าอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่นะครับ
ได้ง่ายมากนะครับ เป็นแบบนี้เลย
ใช่
อันนี้คือเซรามิกครับ10 เพชรพลัสอยู่แบบนี้ครับยาวๆ 2-3 ปีเต็มๆนี่ไงการันตีครับ
นี่ครับ ของแท้ ไม่ใช่น้ำมันมะกอก
โดย พี่บังฮะไม่ใช่น้ำมันมะกอกนะเว้ย
ทองลายก็ขัดได้
อ้าวนี่นะเจ้าของ <laughs> สโลแกน
ถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าเราเช็ดไปแล้วแล้วเราเช็ดเก็บไม่เกลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นคราบน้ำเลยนะครับ
ไม่ได้เป็นคราบด้วยครับเพราะว่าน้ำไม่สามารถที่จะไปเกาะชุดสีได้แล้วนะครับ
ใช่ เพราะที่ไอ้ส่วนมากที่เป็นคราบเนี่ยเพราะมันเกิดจากฝุ่น
ฝุ่นละออง
ใช่อย่างเงี้ยปุ๊บเช็ดปุ๊บแม่งฝุ่นแม่งเด้งออกเลยอย่างเงี้ย
น่าดูเอาอีกทีฮะ
เงามากดูดิ
โอ้เห็นหัวล้านคนไทยฮะวับวิบวับวิบวับโอเค
อ้าว พาดินขึ้นเหรอ
นี่เรื่องจริง
โอเคครับผมฝากไว้นะกับมันนี่แคร์ครับผมแล้ววันนี้ครับลาไปก่อน
โอเคครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อย่าออกกล้องนะ
อ้าว